สวัสดีครับ ราคาทองวันนี้วันที่ 24 กันยายน 2568 ทองปรับราคาขึ้นบวก 50 บาท ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อบาทละ 56,950 บาท ขายออกบาทละ 57,050 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อบาทละ 55,803 บาท ขายออกบาทละ 57,850 บาท ราคาทองโลกกส3 774 เหรียญ เงินดอลลาร์ 97.216 จุด ค่าเงินบาท 31.96 บาทต่อดอลลาร์ ราคาทองคำสปอตเช้าวันนี้ปรับฐานลงสู่บริเวณแถวแถว 3,756 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หลังจากเมื่อวานพุ่งขึ้นแรงแตะระดับสูงสุด เป็นประวัติการณ์บริเวณแถวแถว 3,787 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ส่วนราคาทองคำโคเม็กซ์สหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนผ่านมาพุ่งขึ้นแรง 40.60 ดอลลาร์ทุบสถิติสูงสุด เป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ บริเวณ 3,815.70 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนื่องมาจากยังคงได้รับแรงหนุน จากการเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความไม่แน่นอนด้านภูมิรัฐศาสตร์ และความคาดหวังว่า ธนาคารกลางสหรัฐ เฟดจะเดินหน้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีก 2 ครั้งในปีนี้ หลังจากสัปดาห์ พอที่แล้วได้ปรับลดดอกเบี้ยเป็นครั้งแรกของปี และคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบาย dot plot บ่งชี้ว่าเจ้าหน้าที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดอีก 4 ครั้งครั้งละ 0.25%รวม 1%ในช่วงปี 2568 ถึงปี 2570